สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ มาดูกันว่ากำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ มีไหมนะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มาเราขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดวันเสาร์สิบใบนะคะ มาดูกันว่า ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ เดือนมีนาคมเนาะ และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิด วันเสาร์นะจ๊ะ ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปใหม่ครั้งแรกในวันนี้นะคะ รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำไพ่เนาะ มา ดูกันนะคะ วันเสาร์ มีนาคม ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรก The Death The Death มันเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิตนะคะ การพบเจอกับงาน งานสีเทา งานขาวดำนะคะ มีปัญหามากมายที่ถาโถมเข้ามาทั้งในเรื่องของเอ่อความเจ็บป่วยสุขภาพร่างกายนะคะ หรือการพลัดพราก การแตกแยก การทะเลาะเบาะแว้ง หรือเป็นลักษณะของการเอ่อออกจากงาน ตกงาน หรือมี มีวิบากกรรมอ่ะเออนะ แต่ว่า The Death มันเป็นลักษณะของการจบซึ่งอุปสรรคปัญหาที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะคะ คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอมรสุมชีวิตมามากมายนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันมาถึงจุดที่สิ้นสุดแล้วนะคะ อุปสรรคปัญหาเรื่องใดๆ ทุกอย่างมันจบและคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ใครเจ็บป่วยอยู่ก็จะมีหนทางการรักษาใหม่ๆนะคะ เหมือนชีวิตได้รักษาได้ค้นพบ ได้ได้ มีสิ่งดีๆได้เกิดใหม่นะคะ มาดูกันต่อนะ แต่ถ้าใครไม่สบายใจเกี่ยวกับ The Death เนาะ ก็ ลองทำบุญอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานศพก็ได้ งาน กู้ภัย บริจาคทรัพย์ บริจาคเงินให้กับ มูลนิธิกู้ภัยต่างๆ ผ้าห่อศพ โลงศพแบบนี้นะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ขอให้คุณ กำเนิดเกิดใหม่ได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆ ใครคิดหวังสิ่งใดไว้ขอให้สมเร็จสมหวังนะคะ มาดูกันต่อนะ คนเกิดวันเสาร์ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ ในช่วงเดือน มีนาคม Seven of Swords Seven of Swords เป็นลักษณะของคนหน้าไหว้หลังหลอกไว้ใจไม่ได้นะคะ เป็นคน ทำอะไรลับหลังเรา มีใครทำอะไรลับหลังเรา เราก็จะ ได้ล่วงรู้ก็ให้ระมัดระวัง หรือถ้าเราทำอะไรลับหลังคนอื่น ระวังคนอื่นจะมาล่วงรู้ Seven of Swords เป็นลักษณะของคน เหมือนขโมยขโจรอะลักเล็กขโมยน้อย หยิบจับของอะไร ประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องข้าวของมีค่าต่างๆนะคะ หรือช่วงนี้ชีวิตของคุณอาจจะพลิกผันพลิกฟื้นก็ได้เนาะมีใครบางคนวางแผนในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศเอาไว้นะมีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทาง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย การ กู้ภัยหมอ อะไรแบบเนี้ยคนให้ความ ดูแลรักษาคนอื่นแบบนี้ก็ได้เนาะเป็นโหราศาสตร์ก็ได้เนี่ยเป็นนักพยากรณ์อ่านไพ่ก็ได้ The Death เนี่ยและช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะ เดินทางวางแผนในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศเอาไว้มีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทางนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคนที่ไว้ใจไม่ได้ด้วยเนาะการประมูลงานการทำอะไรใต้โต๊ะเนี่ยเงินที่ได้มาจากความเสี่ยงเงินการพนันเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้แบบนี้มาเข้ามานะคะ อืม Six of Swords นะคะ มี Seven of Swords แล้วก็มี Six of Swords ด้วยการเดินทางนะคะ มีเกณฑ์เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัด หรือมีเกณฑ์ออกจากที่เดิม ออกจากจุดเดิมที่อยู่แล้วมันไม่สบายใจ อยู่แล้วมันไม่ตอบโจทย์ อยู่แล้วมีเรื่องมีปัญหา เหมือนคุณเดินทางออกมาจากตรงนั้นแล้ว เดินทางออกมาจากปัญหาแล้วนะคะ แต่ว่าทุกปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้ ไพ่ดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหมแล้วเนี่ย คุณพกพาเอาปัญหามาด้วยนะคะ คุณเอามันใส่หลังมาด้วย <laughs> คือปัญหาที่มีอยู่มันจะค่อยๆคลี่คลาย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะวุบแล้วหายไปเลย ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง ถ้าใครติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงิน มีหนี้สินอยู่ช่วงนี้อย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวหนี้สินต่างๆมันจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงไปเองนะคะ ดูกันต่อนะ อืม The Hierophant The Hierophant เป็นไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลอยู่นะ หรือคุณอาจจะมีผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่คอยสนับสนุน มีปัญหาอะไรติดขัดให้ปรึกษาผู้ใหญ่ หรือถ้าใครเจ็บป่วย ให้ลอง ดูวิธีการรักษาแบบแผนโบราณนะคะ การเจ็บป่วยของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการงานก็จะดีขึ้นพัฒนาเติบโตขึ้นนะคะ มาดูกันต่อนะ หรือใครช่วงนี้ไม่สบายใจ ใครติดขัดปัญหา หรือไม่สบายใจเกี่ยวกับ The Death เนอะให้ลองสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาด้วยนะคะ แผ่เมตตากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ อืม King of Pentacles นะคะ คือคุณน่ะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอย่างมากนะ คุณเป็นคนที่มีเงิน เงินอยู่นิ่งๆ อยู่กับคุณน่ะ เออ เป็นลักษณะของเศรษฐี มหาเศรษฐีนะ มีความมั่นคง มีความชัดเจน มีความ วางแผนจัดการบริหารงาน เงินเก่งดีนะคะ และ เขาเรียกว่า เงินกำก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ อธิษฐานขอพรอะไรไว้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ยกำลังจะเข้ามานะคะ ตัวเลขก็น่าจะมาจาก เรื่องของความเป็นความตายงานศพอะไรประมาณนี้นะคะ ใครไปงาน ขาวดำก็อาจจะได้จากตัวเลขตรงนี้นะคะ เงินก้อนใหญ่นะคะ หรือช่วงนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบกับชาวต่างชาติต่างประเทศ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หวงอ่ะเออขี้หวง ขี้หวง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 ทุกอย่างอ่ะหวงเงินหวงของหวงคุณด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ดูกันต่อนะ อืมสามเหรียญช่วงนี้คิดในเรื่องของการเงินเนาะการเงินการลงทุน การมีหุ้นส่วนนะการเซ็นสัญญาการว่าจ้างนะคะ ใครตกงานอยู่รองานอยู่ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับการติดต่อว่าจ้างเซ็นสัญญาในเรื่องของการงานนะคะ งานเติบโตนะคะ งานได้มีหุ้นส่วน มีคนที่ เข้ามาร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นในลักษณะของการพัฒนามาจากความที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ อืม The Moon นะคะ มีเรื่องให้ไม่สบายใจ วิตกกังวลคิดมากนะคะ มีอะไรที่มันอยู่ลึกๆภายในใจอ่ะ มัน เหมือนเป็นเป็นพลังงานในแง่ลบที่มันอยู่ภายในจิตใจของเรานะคะ มันคอยจะเข้ามากวนในช่วงนี้ หรือช่วงนี้อาจจะ ลักษณะของ The Moon นะอาจจะมาจาก คนที่มีเซนส์ก็ได้ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ช่วงนี้เซนส์แรงเซนส์แม่น เห็นอะไรวุบวุบแวบแวบอยู่ตลอดเวลาเนาะก็อย่างที่เราบอกเนาะสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้เขาเนาะหรือแผ่เมตตาให้กับเจ้าที่เจ้าทางเนาะเป็นไพ่ของเจ้าที่ขึ้นมานะคะ อืมช่วงนี้ก็อธิษฐานขอให้เจ้าที่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลบ้านให้หน่อยนะคะ อืมมันมีเนี่ยขโมยขโจรด้วยนะคะ หรือช่วงนี้ก็ให้พยายามเอ่อ เอาตัวเองให้ออกมาจากความคิดลบอ่ะ เพราะอันนี้มันเป็นลักษณะของความวิตกกังวลคิดลบนะคะ อย่าคิดลบเนาะ เพราะมันกำลังจะมีทั้งในเรื่องของการเงิน ทั้งในเรื่องของการเซ็นสัญญาว่าจ้างแล้วคุณเองอ่ะ คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะ อืม ดูกันต่อ Three of Wands นะคะ Three of Wands เป็นลักษณะของความมั่นคงในเรื่องของงาน ใครรอในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศเนี่ย มีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทางในในมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ขยับขยายเติบโตในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนอะเลื่อนขั้นกันแบบในแผนกในองค์กรแบบนี้นะคะ หรือเลื่อนขั้นตามลำดับลำดับขั้นเหมือนข้าราชการเขาก็จะมีวันมีเดือนอะไรของเขาเนาะก็จะเลื่อนขั้นประมาณแบบนั้นนะคะ การ รองานต่างประเทศรอความมั่นคงในเรื่องของ งานต่างประเทศเนี่ยการสื่อสารติดต่อออนไลน์ต่างประเทศงานประชาสัมพันธ์การติดต่อ ดีนะคะดีมากนะคะงานมั่นคงงานเติบโตนะคะมีลักษณะเนี่ยมีคู่ขามีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำ ค้ำประกันในเรื่องของการงานนะคะ ใครรองานต่างประเทศไว้เนี่ยมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาได้ว่าจ้างนะคะ หรือติดขัดอะไรช่วงนี้ไหว้เจ้าที่หน่อยนะคะทุกอย่างมันจะได้โล่งเนาะ ขออีกสองใบนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ อืมเนี่ยมีเกณฑ์ได้งานใหม่จริงๆนะเนี่ย Eight of Wands นะคะงานใหม่นวัตกรรมใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของงานมีโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาใครอธิษฐานขอพรเอาไว้ในเรื่องของงานนะใครรองานอยู่ใครตกงานอยู่นะมีโอกาสได้ ได้รับข้อมูลข่าวสารได้รับการติดต่อ มาจาก โทรมาก็ได้ ออนไลน์ก็ได้เนาะอีเมลแบบเนี้ยเนาะ เรียกไปสัมภาษณ์งานและมีเกณฑ์จะได้ด้วยนะเพราะมันมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาว่าจ้างมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะงานทางไกลต่างประเทศก็ดีนะคะ งานใหม่นวัตกรรมใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะขออีกใบหนึ่ง คนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะพี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดอยากบอกอีกนะ มา ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของงานนะคะ Page of Wands เนาะการเรียนรู้การเริ่มต้นการ ได้ไปศึกษาอบรมสัมมนาเนาะในเรื่องของงานใหม่นวัตกรรมใหม่ที่เราคิดอยากทำอยากลงอยากลงแรงอยากท่องเที่ยวอยากลงมือกับงานนี้มานานแล้วเนี่ยจะได้ไปจะได้ทำในช่วงนี้นะคะ อืม อย่างอื่นก็ ให้ระมัดระวังในเรื่องของใจของตนเองนะคะอย่าคิดลบจนเกินไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีสิ่งดีๆรออยู่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองดูแลนะคะติดขัดอะไรปรึกษาผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเขาพร้อมที่จะให้การเขาเรียกว่าให้ให้คำปรึกษากับคุณนะคะ อืม และปัญหาทุกๆอย่างเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองอย่างที่เราบอกทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ งานใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะกำลังจะเข้ามางานต่างประเทศงานต่างชาติงานต่างประเทศที่คุณรออยู่กำลังจะได้รับข่าวได้รับข้อมูลเร็วๆนี้นะคะโอเคเนอะคนเกิดวันเสาร์นะคะใครไม่สบายใจก็ลองทำบุญอย่างที่เราบอกนะคะ ทำบุญแล้วสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแล้ว แผ่เมตตากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะมันมีภัยของเจ้าที่เจ้าทางขึ้นมาก็ ใครติดขัดมีปัญหาอะไรช่วงนี้ไหว้เจ้าที่หน่อยก็ดีนะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line หรือใครอยากขอบคุณเรากดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปวันนี้เราขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot